เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเคหะแห่งชาติ จัดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่อง การขอรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่อร่างกรอบยุทธศาสตร์การเคหะแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ฉบับปรับปรุงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลตรี ดอกเตอร์เจรนัย วงศ์สะอาด ประธานกรรมการการเคหะแห่งชาติ พร้อมด้วยนายทวีพงษ์วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ คณะกรรมการการเคหะแห่งชาติ ผู้บริหารระดับสูง และผู้บริหารระดับฝ่าย เข้าร่วมการสัมมนาดังกล่าว เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการกำหนดกรอบทิศทาง และยุทธศาสตร์การดำเนินงานของการเคหะแห่งชาติ ทั้งในระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว พร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และข้อเสนอแนะเพิ่มเติม เพื่อใช้ในการกำหนดกรอบทิศทางยุทธศาสตร์ การดำเนินงานของการเคหะแห่งชาติที่ผ่านการมีส่วนร่วมต่อไป ณ โรงแรมระยองแมริออท รีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดระยอง